ตกมา
นี่เอาหมู
ฝนตกถึงหัว
สวัสดีจ้า ลูกชายเพิ่น
เทียนก็จะเกิดตัวคนลงใจ
แก่บน
เอาไปแค่
ใครแค่เกิดก่อน
ลืมแห้งเนาะ
เพิ่นติดโควิดเพิ่นหายเพิ่นเลยบนหัวหมู
เอาเก้า
ลืมซากแห้ง
สองหัวเด้อพี่น้อง
ของเพิ่น จุดมาใส่ในถ้วยผ้า หาอัน
เอาเดี๋ยวถึง
จุดให้ เป่า
คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ด
เออพูนพูนเต็มอยู่ยังอยู่
โอ้ยุงคือหลายแท้
ยังเต็มอยู่ เหลือใจยังเหลือใจแต่อันนั้น
ใช้ไฟแช็ก
ยาแม่เด้อเพิ่นบ่ฮู้เฒ่า
ใช้ไฟแช็กดู
นี่ลองกว่าแน่แน่ดอกแน่ดอกอันไอ้เจ้าพ่อยบ่แน่อย่างนี้นึง
เออแล้ว
เออไอเดีย ไอ้เจ้าเดียดอกวันนี้
เดียอะดะ
เจ้าเบี้ยแก้กระหวัง
เออเดียดะ
เออ
เอาเดียอะดะ
นี่แก้วเดีย
ครับ
เรา
อืม
นี่แก้วลง เอ้ยไปจากแอมลงทุโทเองเนาะ
โอ้บ่ได้ซื้อมากกระโท
เออ เราเรากินแต่เรา
เราโบราณ
มาทำอะไรคะคุณยาย
โทเราบ่กินเรานี่เราบ่เคยกิน
เราโบราณเรา
มาเลี้ยง
เรา
โบราณ
หัวหมูให้หลานจ้า
โบราณเรากินแต่เราโบราณ
เอาเป็นอะไรถึงมาเลี้ยงหัวหมู
เออ
ออกจากโควิด
ว่าเราจะได้
ไป
พ้นแล้วบอก
มาได้จังไหน
พ้นโควิดแล้วรักษาหายเราก็เลยมาเลี้ยง
เออ
อืมสาธุลูกหลานได้มาแก้บนแล้วเด้อบัดนี้
อะไรตู้ที่เรียกกับปรารถนา
เข้าแล้ว
ตุ๊กตาเอ้ย
รักสัญญา
อาจจะทักอาจจะทวงแล้วต่อไป
ทำจะท่วงได้ว่าลูกหลานบนไว้บ่มาสินมาจ้ำบ่มาเลี้ยงมาเกลืออะไรนี่มาแล้วได้นี่
เออเราสงสารลูกหลานเด้อ ลูกหลานประเด็นลูกตา
บนไว้หัวหมูสองหัวก็เอามาเลี้ยงให้
รักษา
ไอเอียวกลับมาแล้ว
เด้อนั่นแล้วย่าป้าปิ่งก็มาให้เบิดแล้ว
มันเศร้าแล้วบัดนี้
เจ็บไปได้คุ้มไข่มี
ให้เศร้าตกอกตกใจเด้อบัดนี้ให้อยู่ดีมีแห้งต่อไป
ทำมาค้าขึ้นเด้อ ไปหนีไปใกล้ๆ
เออ
เออมันไปทุกที่ไปไปนั่งรักษารักษาให้คุณเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
ไปตกน้ำทะเล โลกฝาก ไปตกน้ำทะเลน้ำเข้มน้ำยังคุณ
ตลอดปลอดภัย
ให้ตลอดปลอดภัยเบิด
นี่ผู้นี่แหละเพิ่นติดโควิดนี่
ทุกคนลูกหลานไปรับจ้างไปไปทางไทยไปที่มากกะ
หายแล้วแหละหายแล้ว
รักษาเบิดทุกคนลูกหลานไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลูกหลานในบ้านทุ่งหองบ้านอินเดียก็ตามรักสมรักษาแล้วเนาะ
ตลอดปลอดภัย ลูกหลานไปเรียนงานกะให้ โชคดีมีชัย
ดีจังอยู่วันไหนก็ไปรักษา
ได้เงินได้ทอง
เออ
เบิด
มา
เราไปตีว่าองสี่ตีเราถามกินในข่อยข่อยบ่ทันกิน
ไฟไข่เจ็บใจมาใกล้
มาล้างมือล้างที่เด้อนี่มากินมาอยาก
แล้วก็อย่าทวงเราบอกว่ายากดอกเด็กกับลูกหลานเล่านั่นแหละ
หมูบันนี้จะมาไก่เด้อ
เราทุกสาวหลานดีคือ
เออไผ
เช่าแล้ว
ไผจะเคยตัวเนาะ
แกล้มเขา
เออแกล้มลอง
แกล้มแก้
ปรึกษาปรึกษากันก่อน
ก่อน แก้ก่อนแก้ก่อนแก้ตัวนี้เรานอกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ย่า ตัวนี้เราเรานอกขึ้นช่าง
อืมเราเรานอกขึ้นสร้าง
ตัวนี้น้ำ ตัวนั้นแก้วเออแก้วนั่นแก้วเบียร์
เบียร์
หมู่เพิ่นอยู่บริเวณวัดอยู่นี่ก็มากินมาอยากแหละมาเฮาบ่จักซื้อเนาะ
อยู่บันไดกับมากินแล้วคนหูคือเอาน้ำหวานมาแขก
เพิ่นมากินน้ำ
นี่น้ำหวานเออน่ะยกมา
เพิ่นมากินน้ำ
โลก ภาคนี่นะมึงหนีไปใกล้เด้อไปตกน้ำทะเลน้ำเข้มผุนตายอยู่น้ำเข้มผุนมาตกมาไกลมาไกล
ตะกร้อแล้วเนาะ ตะกร้อยายท่วงลูกหลานเราหลายอยู่นี่อย่าเอี่ยวอย่าหยังก็มากินมาอยากละรักษมรักษา
มา ไกลเลย
เศร้าแล้วหายแล้วมากินให้ยาแล้ว
ไม่ได้ครบได้คุย
บ่ได้ บ่เคยลืมใด
ลาไปรับจ้างกายตามสัญญาไว้ดีมีแห้ง
ตามสัญญาเฮ็ดตามสัญญาลูกหลาน
บ่เคยตัว
ยาแม่ธรณีก็มีน้ำหมอกน้ำหวานมีขนม
ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยเด้ อ
หวานข้าวมาให้เป็นร้อยผ้าพุ่น
ให้ลูกหลานไปอยู่ดีไม่แห้ง
กล้วยก็มี
เศร้าก็เศร้าหายขาดได้จะวนมาอีกได้
ให้กินทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยปุยตา
ห่วยเศร้าเลยแหละ
ที่สาข้างล่ายุงไรก็มาอยากมากินกัน
ยาย ฉันบึนปัก
อืม
น้องสะแลกน้องสะเลิกก็มากิน
ไกลคุยกันไกลทับทิมกันเนาะ
กันเด้อ
แกล้ม
เดี๋ยวยังปักเบอร์
แหลมันได้ยังเราออกคุณเดียวมันได้เพิ่นมากินกันหมดแหละ
เออยาเลี้ยวเขาฮู้จักแต่ยาเลี้ยวแหละน้องสแลกกับพี่นาไล่แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวข้าวเห็นมาถึงหลังอีก
เจ้าพ่อนาไล่บ่ฮู้จัก
เอากินเลยจ้ะ
ขอสามโต้แน่มื้อนี้วันวันที่
หูน้ำดอกไปหู
ขอสามโต้เด้อมื้อนี้ว่า
หนึ่ง
ขอสามโต้
สิ
ขอสาม
ขอ
เด้อ
โต
สามตัว
เด้อ
แดงยังคือหัวหมูเลยสิ
วันนี้วันรวย
สามโตเจ๋ง
วันนี้วันที่หนึ่งน้ำเลขออก
คันหมู่เขาแนมเห็นเห็นอีหลีตีวังหัน
โอ้บ่ได้เอาถูกแต่มาจุดเลยคุณยาย
มันนี่
มาเซ็น
สอน
เลยเนาะ
โอ้ย
มันนี่เลย
ไปแนมเห็นดอก
สอน
เออ
แนมเห็นแต่ไล่
ตูดเลี้ยงบ่ได้เอามาจุด
เซ็นหัวหมูให้อาจารย์เป้เนาะอาจารย์เป้เพิ่
เออ
แนมเห็นแต่ไล่เลยไล่มันแนมเห็นไล่ตามันดี
นอันนั้น งัวเพิ่นสามปีเนาะมันออกลูกมันมีลูก
อืม มันไปมันก็ขึ้นไปหรอก
มาเซ็นอาจารย์เป้ที่เพิ่นซื้องัวมาอีแดงๆเพิ่นนะสามปีออกลูกมามาเซ็นพอดีเห็นบัตรเลขออกมาปาที่โทษลูกหลานเลยว่า
มาทำไมนี่มาทำไมนี่ฮะ
ไก่มือมันมาเลี้ยงก่อนมือเลขออกของมือเอง
เอา
เทวบุตรเทวดาก็มาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้
พอกับแม่เป็นพ่อค้า
บอก
อให้รักสมรักษา
แม่ค้าก็ให้ทำมาค้าขึ้นเด้อให้
ไปวันใดก็ให้
ไหลมาเทมา
อยู่ดีมีแห้ง
ซื้อมาอันราคาเนี่ยอุดหนุนร้านค้า
เออให้กินทุกอย่าง ลูกหลานบ่ได้ตัวใด
คุยตา ซอย
คันให้หมู่ข่อยตายหมู่เจ้าสิได้กินข้าวบ่ให้หมู่ข่อยอยู่ดีมีแห้งตี
อืม
ประกันวางสี่ตัว
ปล่อยอยู่ที่มีแห้งยังไม่เจ้าสิได้กินข้าวเนาะป้า
เออลูกหลานมัน
เด้อเบิ่งเลขหัวหมูเด้อมื้อนี้วัน
เออลูกหลาน
มันบ่ได้เอามาเลี้ยงได้มีแต่คนเฒ่าคน
ที่หนึ่งพี่น้อง
ลูกหลานแม่สิได้กินข้าวกินน้ำ
แก่แล้วมาเลี้ยง
ลูกหลานเรา
พ่อใหญ่เลี้ยงเราเป็นน้องหันเนาะเว้าเพิ่นเอาบ่เห็นพ่อใหญ่เลี้ยงมาวัดไปไปถามพ่อใหญ่เลี้ยงพ่อใหญ่เลี้ยงเจ็บ
เห็นเลขว่าพี่น้อง
เช็ดก็บ่ได้
ในหูเดือดแตก
บัดมาเว้าบอกเพิ่น หายเราไปถิ่มออกมาจ่อย
เออทำหูเดือดเห็นดอก
ข่อยบ่ฮู้เลขอีไล่ของมันฮู้
ไม่ไล่บ่เห็นเออ ในหูในหู เรื่องดอก เรื่องซุ่มตาบอด
เราฮู้เล่นตั้งแต่อันนั้นแหละ ย้ายปักทุบใส่ลึงพีลึงจานแน่นี่หัวหมูแน่
เดี๋ยว คนไทยคนไทยลูกก่อนเจ้าจะเฝ้า
ตาใส่ที่เรา
มาหูบัดอู้ใส่จานด้วย
ก่อนหามุมดิ
ไทย ปิดผู้ดัง
ไปไทยลูก
ทายหาเลข
แน่
เบิ้งไปไทยหัวหมูไทยหัวหมู
ทายเบิ่งเลขอยู่นี่
ไทยปูตา
เออ เบิ่งเหล็กในปูตา
มีกล่องใหญ่มันเหี่ยว
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เรารักสมรักษาดีเราอีปุยตา
โอ้ย
เออก็อยากรักษาลูกสาวลูกหลานดี
เบิ่งเด้อพี่น้อง
พวยหวนตกภูเขานะคะเราบ่ไปตีลบคืนมันปานนี้มันตายแล้วพวยหวน
โทรศัพท์โทรนี่ก็จะได้เห็น
จะคือว่าอยู่เลย
ดอยเตินที่มาเฮาไปเที่ยวเน้นหน่อยนี่ไปวัดอีหยังได้ดอกเพิ่นว่ะเอิ้น
แล้วได้กินอิ่มสำราญ
หันกล่อง เมื่อนั้นก็เออเมื่อนี้ก็เออ
เออเอิ้นจนแซวในรถเนาะยันรถระเบิดน่ะ ไปเที่ยววังหันโอ้อาพาหน่อยๆไปเที่ยว มัน
ทุกคนยายสอนนั่งอยู่พี่น้อง
พอแต่มันกระเด็นออกไปทำพีแหละข่อยได้ยินเสียงแป้งพอดี อันนั้นมันลุกขึ้นควรกลุ่มเลย บอกให้เขาจอดพากันแล่นลงอยู่ในป่าย่างในป่า
แก้มอยู่หวาต้อย
ม่วงหิมพานต์
เห็นบ่ละเลขอาจารย์อาจารย์เห็นเลขบ่อาจารย์
แก้มอีก กินให้เต็มเลยเราก็เต็มเบียร์ก็เต็ม
เออ
ขึ้นกูกูอาจารย์
ยินเออยินในเพิ่นปรึกษากัน
สามเทือเลยยินสามเทือ
กินให้เต็ม
เออ
เออนี่มาแก้มอีกเด้อนี่เด้อ
แก้มแก้มกิน
ระบายกายตลอด
กินเก็บใส่
เอาสิ
ปลอดภัย
เก็บพุงบ่เอา
ล่าแล้วเพิ่นว่า
ทุก
ได้ข่อยบ่นับบ่ถือเจ้าได้คันให้กิน
คนเด้อรับจ้างไหวเนี่ยได้เงินได้ทองใน
ให้กินให้อยู่ดีมีแห้งกินตลอดปลอดภัยเบิดทุกคนเด้อนี่
ต้องแก้วมันยา
ไอ้หายไปในโลกนี้เด้อโควิดนี่
ไปเห็นงานในลูกในเต้าก็รักสมรักษาเนี่ยเด้อสาธุ
เอาไปให้คุ้นเคย
รถคันนี้เด้อจ้าขนหัวหมูมา <laughs> ป้ายอะไรยายกร
สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์หกคนวะ นี่ต้นไผ่อันนี้พี่น้องนี่เขาเอิ่นไผ่อย่างก้อนนี่ นี่ ต้นไผ่อันนี้เขา
ไป
เป็นป่องหน่อยๆไหมพี่น้องนี่นี่
โอ้เออแม่
เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้
แม่ละไปละ
เร็วเร็วพี่น้องเร็วเร็วขอลาแล้ว
ใส่กล่องยาน้ำ ใส่กล่องยานะเอามา
ฝนกระตกเลยพี่น้องลิ้น
ยามาคู่
เนี่ย ฝนตก
เออ เอาไปให้ขมะโคขมะเลียเด้อขมะเลี้ยงสร้างเลี้ยงงัวมาบ่ได้
มักแต่ต้นไผ่นี่แหละนี่
เออเทที่ยาเทยาแม่ ส่งทางส่งหยังไปคนเอาไปให้ลูกให้หลานกินเด้อผู้มาบ่ได้ เออก็ขึ้นใส่รถใส่เรือแล้วห่อไปให้ลูกให้หลาน
ลูกติดโควิด ก็เลยมาแก้บนให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นบนหัวหมูไว้เพิ่นหายแล้วแหละ มันก็สิไปกรุงเทพ
ความเจริญได้บัด
วันที่สามนี่แหละตอนเช้า ก็เลยมาแก้มันแล้วๆนะพี่น้องเนาะ
จะพักจะท่วงได้บ่นับบ่ถือได้
หายขาดแล้ว
บ่ได้เข็นบ่ได้จับ
ไปเด้อพี่น้องเลย ในเด้อทะเบียนรถเพิ่น สามศูนย์ศูนย์หก
ตักน้ำมาให้แม่ทีหลัง
แค่นี้นะจ้าบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้ะ ว้าว